ManagerGame Unbox กลับมาเปิดกันต่อนะครับกับการ์ด Magic The Gathering ชุด Final Fantasy นะฮะซึ่งกล่องที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ Starter Kit นะครับเป็นชุดพร้อมเล่นที่จะให้ deck ที่สามารถเอาไปเล่นได้ทันทีถึง2 deck นะครับโดยจัดตามธีมของ Final Fantasy ภาค 7 นะครับโดยฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของ Cloud นะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งของ Sephiroth นะครับ นอกจากนี้ที่ด้านหลังนะฮะก็จะมีบอกว่าจะมีได้เป็น กล่องใส่ deck นะครับแล้วก็จะมีคู่มือในการสอนเล่นเบื้องต้นนะฮะแล้วก็จะมีโค้ดสำหรับเอาไปกรอกในเกม Magic The Gathering Arena นะครับซึ่งจะได้เป็น deck ทั้ง2 deck นี้เอาไว้เล่นในเกมได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับกล่องนี้ต้องฉีกจากด้านข้างนะฮะคือมันไม่ได้มีรอยปรุแบบ ที่เอาไว้สำหรับฉีกมาเหมือนกับกล่อง bundle หรือว่ากล่อง Pre-release นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะถนอมกล่องเก็บไว้เนี่ยก็อาจจะ ยากหน่อยนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็นแผงแบบนี้นะฮะ เดี๋ยว ปึ๊บ ก็จะเป็น ใส่มาเป็นในกล่องพลาสติกใสแบบนี้นะฮะ เป็นเด็คพร้อมเล่นนะครับ เดี๋ยวดูของข้างหลังก่อน อันนี้ก็จะเป็น กล่องใส่เด็คนะฮะ2กล่องนะครับ ก็จะมีเป็นสำหรับเด็คซีฟิรอสแล้วก็เด็คของคลาวนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับในการสอนเล่นเบื้องต้นนะฮะ ถัดมานี้ก็จะเป็นกล่องพลาสติกที่ห่อมาอย่างดีนะฮะ เดี๋ยวร่วงนะฮะ ก็เดี๋ยวผมหยิบ ออกมาเลยนะฮะ โอเคเอาไปก่อน ก็อันนี้ก็จะเป็น เด็คของคลาวนะครับ อันนี้ใบของคลาวแยกมาแล้วก็เป็นเด็ค ที่คู่กันนะฮะ แล้วก็ อันนี้โค้ดด้านหลังก็น่าจะเป็น ใบที่เป็นการ์ดสำหรับโค้ดเอาไปกรอกในเกม Magic The Gathering Arena นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของ Sephiroth นะครับ ก็เดี๋ยวขอไป แกะสักครู่นะครับ โอเค เรามาดูที่ deck ของคลาวกันก่อนนะครับสำหรับ deck ของคลาวเนี่ยจะเป็น deck ที่เน้นการโจมตีแล้วก็การเสริมพลังนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น deck ที่เล่นง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่นะฮะ ผมไล่ไปแบบทีละใบแบบเร็วๆนะฮะมีคลาวมี มากุริ นะครับ ของคลาวเนี่ยจะเป็นสีขาวกับสีแดงนะฮะ อันนี้ Slash of Light นะครับ ก็ คือจะเป็น deck ที่เน้นการเสริมพลังนะฮะ โดยมีการ์ดคลาวเป็น ตัวหลักนะครับ ก็คือซื้อไปเนี่ยก็สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะฮะ มี item shop มี Warrior Sword อันนี้เป็นแบบ มีการ์ดซูเพกด้วย อันนี้เฟรย่า เครเซน ซามูไรคาตาน่า มีการ์ดบาเรตด้วย มีไลนิ่งด้วย มีจัดเมนโบ อันติมาเวปอนโอ้โห นี่การ์ดของคลาวจริงๆนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นการ์ด land นะฮะ ลงมาเป็นการ์ด land แล้ว แล้วก็มีโทเค็นให้ด้วยนะฮะ ก็คือเอาไป เล่นได้เลยนะฮะ คือ ใส่ไว้ให้พร้อมหมดแล้วนะฮะ มีโทเค็นแล้วก็มาเป็น land full art ด้วย มี land แบบ full art ให้ด้วยนะ คือ ไม่ต้องไปซื้อ bundle ก็ได้นะ ก็ได้ land full art เหมือนกัน อาจจะมันจะได้ไม่ครบทุกสีนะฮะ แล้วก็มี โทเค็นเป็นฮีโร่อีก2ใบนะฮะแล้วก็สองอันนี้ก็เป็น การ์ดอ้างอิงนะฮะวิธีเล่นนะฮะ โอเค ต่อไปมาดู deck ของ เซฟิรอสนะฮะสำหรับ deck ของเซฟิรอสนะครับจะเป็น deck ที่ผสม2สีระหว่างสีฟ้ากับสีดำนะครับแล้วก็จะเป็น deck ที่เน้นการควบคุมนะครับโดยการใช้ประโยชน์จากสุสานนะฮะเรียกได้ว่าสมกับเป็นเซฟิรอสที่ใช้ พลังจากความตายนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็น ก็ถัดมาเป็นอันแรกเป็นสีฟ้าก่อนนะฮะ Retrieve the Esper Dream of Laguna นะฮะ อันนี้ก็จะคุ้นๆหน่อยRem Sketching นะครับ Ultimecia นะฮะ Temporal Tree นะครับ Undying Dryad นะฮะ Undercity Dryad Shinra Reinforcement นะครับ Sephiroth Intervention นะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่เกี่ยวกับ ตัวเซฟิรอสนะฮะ ก็จะมีมาให้ด้วยนะฮะ อันนี้เอาแบบ Salvager นะฮะ คือจะเล่น deck นี้อาจจะต้องมีประสบการณ์ในการเล่นนิดนึงนะ ถึงจะเล่นได้ สนุกนะฮะ ถ้าแบบ เพิ่งคนใหม่ที่เพิ่งมาเริ่มเล่นเนี่ยก็ไป deck ของคลาวจะดีกว่านะ เพราะว่าจะเล่นง่ายกว่านะครับ เซมัวฟลักนะฮะ Deadly Embrace แล้วก็ Sande Dark Mage นะฮะ Magitech Sky นะฮะ Treno Dark City เป็นการ์ด land แล้วนะครับ มีการ์ด land แล้วก็มี Full Art มี Full Art อยู่ 3 แบบนะฮะ คือสีหนึ่งจะมี Full Art ถึง 3 แบบเลยนะครับ หลังสุดน่าจะเป็น โทเค็นนะฮะนี่ไง token Treasure แล้วก็มี Robot Warrior นะฮะ ด้านหนึ่งเป็น Copy นะครับ ก็มีการอ้างอิง 2 ใบนะครับโอเค ก็สำหรับชุด Starter Kit นะครับ จะเป็นชุดที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่อย่างแท้จริงนะครับ พอจะได้ deck ที่เอาไว้สามารถเล่นได้ทันทีถึง 2 deck นะครับ ก็คือ deck ของเซฟิรอสแล้วก็ deck ของคลาวนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้เป็นกล่องใส่ deck นะครับ ตามธีมของตัวละครในแต่ละ deck นะฮะ แล้วก็จะมีหนังสือคู่มือที่สามารถเอาไปศึกษาเพื่อที่จะเริ่มต้นเล่นได้ทันทีนะครับ ซึ่ง deck ทั้ง2เนี่ยก็สามารถที่จะไปซื้อซอง Play Booster หรือ Collector Booster แล้วก็เอาการ์ดมาจัด deck เพื่อเล่นในแบบระดับสูงได้นะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นการ์ด Magic Gathering เนี่ยก็คือมาที่ชุด Starter Kit นี้ได้เลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะแล้วเดี๋ยวกล่องหน้าเราจะมา unbox อะไรกันก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ